ผู้ป่วยหญิงไทย อายุ สิบเก้า ปี รูปร่างสมส่วน แต่งกายสะอาดเรียบร้อย การทรงตัวและการพูดคุยปกติ โต้ตอบรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวน้ำผึ้งแก้วรุ่งเรือง นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สอง วันนี้จะมาทำการตรวจร่างกายให้คุณนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิพาดาค่ะ
นามสกุลค่ะ
แก้วล่องค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาทำการตรวจร่างกายให้คุณนิพาดานะคะ
การตรวจศีรษะ การตรวจศีรษะจะใช้เทคนิคการดูและการคลำ ผู้ตรวจจะยืนด้านหน้าของผู้รับบริการ ใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง คลำวนเบาๆให้ทั่วศีรษะ ตรวจดูรูปร่าง ขนาด ความสมมาตรของศีรษะ ตรวจดูการอักเสบของหนังศีรษะว่าเป็นแผลหรือมีก้อนหรือไม่ ตรวจดูการกระจายของเส้นผมและลักษณะของเส้นผม การตรวจตา การตรวจตา เริ่มแรกตรวจดูสภาพของคิ้ว การกระจายของขนคิ้ว ตรวจดูหนังตาว่ามีการบวมหรือมีการอักเสบหรือไม่ ตรวจดูลักษณะของลูกตา เยื่อบุตาว่ามีสีและลักษณะอย่างไร ปกติจะมีสีแดงหรือสีชมพู การตรวจดูรูม่านตา ปกติจะเท่ากัน รูม่านตาเป็นวงกลมไม่บิดเบี้ยว การตรวจหู การตรวจหู ตรวจดูระดับใบหู ปกติจะอยู่ในระดับตา คลำเพื่อประเมินว่ามีก้อนหรือกดเจ็บหรือไม่ และตรวจการได้ยินของหู โดยสังเกตจากการพูดคุยโต้ตอบกันระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ การตรวจจมูก การตรวจจมูก ตรวจรูจมูก เยื่อบุผนังกั้นรูจมูกทั้งสองข้าง จะเป็นสีชมพูและเรียบ ตรวจความโล่งของจมูก ให้ผู้ป่วยใช้ปลายนิ้วมือ ปิดรูจมูกข้างหนึ่ง และให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกแรงๆ ถ้าหายใจสะดวก แสดงว่าไม่มีการตีบแคบหรืออุดตัน การตรวจโพรงกระดูกรอบจมูก โพรงไซนัสที่สามารถตรวจได้คือ ฟรอนทัลไซนัส เอทมอยด์ไซนัส สฟีนอยด์ไซนัส และแม็กซิลลารีไซนัส ตรวจเพื่อประเมินอาการเจ็บปวด ถ้าปกติจะกดไม่เจ็บ ถ้าหากกดเจ็บจะแสดงถึงอาการอักเสบของโพรงไซนัส